ถ้าเราทำอะไรเพื่อคนอื่น เราจะมองเห็นอะไร ได้เห็นการให้ที่สร้างความหวัง การให้โอกาสคือการเสียสละ ได้เห็นความสุขที่เพิ่มมากขึ้น เราเชื่อว่าทุกความสุขคือการได้รับโอกาสที่ดี ท่าเรือแหลมฉบัง เรามุ่งมั่นเชื่อมต่อทุกโอกาส
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
สถานีตำรวจทางหลวง ห้า กองกำกับการ ห้า กองบังคับการตำรวจทางหลวง นำกำลังจากหน่วยบริการประชาชนตำรวจทางหลวงแม่กา และแม่อิง นำโดยพันตำรวจโทดรเจตจึงประเสริฐศรี พร้อมกำลังพลรวม เก้า นาย และรถวิทยุกระบะจำนวน สอง คัน ร่วมกิจกรรมจิตอาสาทำความสะอาดหอพัก ที่ประสบอุทกภัยน้ำท่วมห้องพัก ตำบลแม่กา อำเภอเมืองพะเยา จังหวัดพะเยา และจัดรถวิทยุกระบะบริการรับส่งนักศึกษาและประชาชนที่ประสบเหตุ รวมทั้งช่วยขนสิ่งของไปยังที่ปลอดภัย คณะกรรมการจัดงานประเพณีแห่เจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพจังหวัดนครสวรรค์ ปีที่ หนึ่งร้อยเก้า จัดพิธีคัดเลือกองค์สมมุติเจ้าแม่กวนอิม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ศาลเจ้าแม่หน้าผา อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ โดยในปีนี้มีผู้ที่ผ่านการคัดเลือกจากสาวงาม สามสิบเจ็ด คนเหลือ ห้า คน ได้แก่หมายเลข สาม นางสาวที่คำพรศรีพุทธตาลหรือน้องน้ำ อายุ สิบแปด ปี หมายเลข เจ็ด นางสาวชนิดาภาอาจพึง หรือน้องเนิร์ส อายุ สิบหก ปี หมายเลข เก้า นางสาวพรทิพย์บำรุงศรี หรือน้องเจนนี่ อายุ สิบเก้า ปี หมายเลข ยี่สิบสอง นางสาวภัทรวรรณเกศสุนทร หรือน้องยีน อายุ สิบหก ปี และหมายเลข สามสิบเอ็ด นางสาวสุวารีชูเกียรติชัยศิลป์ หรือน้องนิชา อายุ สิบแปด ปี โดยทั้งห้าสาวงามได้เข้าร่วมพิธีเสี่ยงทายหรือปัวป่วย เป็นองค์สมมุติเจ้าแม่กวนอิม ต่อหน้าองค์เจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพ เพื่อเข้าร่วมในงานประเพณีแห่เจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพ ครั้งที่ หนึ่งร้อยเก้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และสำหรับสาวงามผู้เสี่ยงทายได้เป็นองค์สมมุติเจ้าแม่กวนอิม ได้แก่หมายเลข สาม นางสาวที่คำพรศรีพุทธตาลหรือน้องน้ำ อายุ สิบแปด ปี ปัจจุบันศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพ เป็นบุตรของนายณัฐพลศรีพุทธตาล และนางนุจรีเล็กแสงทอง จากนั้นได้จัดงานเทศกาลวันไหว้พระจันทร์ในค่ำคืนวันที่ สิบเจ็ด กันยายน หรือวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน แปด ของปฏิทินจีน ณ ศาลเจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพ และถือเป็นการประชาสัมพันธ์งานประเพณีแห่เจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่กำลังจะมาถึงอีกด้วย
ถ้าเราทำอะไรเพื่อคนอื่น เราจะมองเห็นอะไร ได้เห็นการให้ที่สร้างความหวัง การให้โอกาสคือการเสียสละ ได้เห็นความสุขที่เพิ่มมากขึ้น เราเชื่อว่าทุกความสุขคือการได้รับโอกาสที่ดี ท่าเรือแหลมฉบัง เรามุ่งมั่นเชื่อมต่อทุกโอกาส
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
ที่บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดนครสวรรค์ นายทวีเสริมภักดีกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ เป็นประธานในการรับมอบหมวกนิรภัย ของสำนักงานคณะกรรมการกำกับ และส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยจังหวัดนครสวรรค์ และภาคธุรกิจประกันภัยจังหวัดนครสวรรค์ ที่ได้ร่วมมอบหมวกนิรภัยจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ ใบ ตามโครงการ หลอมรวมน้ำใจสวมหมวกนิรภัยให้น้องโดยเป็นการสร้างอัตลักษณ์ให้แก่จังหวัดนครสวรรค์ ด้วยการให้หมวกเป็นซอฟต์พาวเวอร์ ในการสร้างการรับรู้และจิตสำนึกเรื่องความปลอดภัยในการขับขี่ หรือโดยสารรถจักรยานยนต์ภายในจังหวัดนครสวรรค์ โดยจะมอบให้แก่เด็กนักเรียนภายในจังหวัดนครสวรรค์ต่อไป ทั้งนี้เพื่อเป็นการส่งเสริมให้เด็กนักเรียน พร้อมทั้งผู้ปกครองและครู เกิดจิตสำนึกในการช่วยป้องกัน และลดการเกิดอุบัติเหตุทางถนนเพื่อส่งเสริมให้เด็กนักเรียนผู้ปกครองและคณะครู ได้รับความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับกฎระเบียบวินัยจราจร รวมถึงการมีจิตสำนึกที่ดีในการใช้รถใช้ถนน และเพื่อส่งเสริมให้เด็กนักเรียนผู้ปกครองและคณะครู ปฏิบัติงานให้ปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน โดยสวมหมวกนิรภัยทุกครั้งเมื่อขับขี่ยานพาหนะ ที่อาคารบริหารท่าเรือแหลมฉบัง อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี ว่าที่ร้อยตรีรัฐกรเขียวไพศาล นักบริหาร สิบหก ประจำผู้อำนวยการการท่าเรือแห่งประเทศไทย ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการท่าเรือแหลมฉบัง มอบเงินสนับสนุนค่าอาหารกลางวัน ให้กับโรงเรียนผู้สูงอายุในเขตพื้นที่โดยรอบท่าเรือแหลมฉบัง โดยว่าที่ร้อยตรีรัฐกร กล่าวว่าการมอบเงินสนับสนุนในครั้งนี้ เป็นการมอบเงินสนับสนุนค่าอาหารกลางวัน ให้กับโรงเรียนผู้สูงอายุจำนวน ห้า โรงเรียน ได้แก่โรงเรียนผู้สูงอายุชุมชนบ้านนาเก่า โรงเรียนผู้สูงอายุวิไลวัยหวานบ้านแหลมทอง โรงเรียนผู้สูงอายุชุมชนบ้านไร่หนึ่ง โรงเรียนชากยายจีนสูงวัย และโรงเรียนผู้สูงอายุชุมชนบ้านทุ่งกราด รวมเป็นเงินทั้งสิ้น สี่แสนสามหมื่นสองพัน บาท โดยการมอบเงินสนับสนุนครั้งนี้เป็นไปตามมติที่ประชุมคณะอนุกรรมการพัฒนาชุมชนและสังคมรอบท่าเรือแหลมฉบัง ครั้งที่ สาม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เมื่อวันที่ สิบเก้า สิงหาคมที่ผ่านมา ที่ให้ท่าเรือแหลมฉบังสนับสนุนงบประมาณค่าอาหารกลางวันให้กับโรงเรียนผู้สูงอายุอีกด้วย
สวัสดีครับผมว่าที่ร้อยตรีรัฐกรเขียวไพศาลนะครับปฏิบัติหน้าที่เป็นผู้อำนวยการท่าเรือแหลมฉบังนะครับวันนี้นะครับทางท่าเรือแหลมฉบังนะครับก็มีการมอบทุนเป็นค่าอาหารกลางวันนะครับให้กับโรงเรียนผู้สูงอายุนะครับเป็นจำนวนเงิน สี่แสนสามหมื่นสองพัน กว่าบาทนะครับซึ่ง การมอบเงินในครั้งนี้นะครับท่าเรือแหลมฉบัง ก็มอบในปีงบประมาณสองห้าหกเจ็ดนี้นะครับสำหรับการดูแลโรงเรียนผู้สูงอายุของท่าเรือแหลมฉบังนะครับได้ดำเนินการในการมอบเงินนี้นะครับมาเป็นเวลาประมาณ สี่ห้า ปี มาแล้วนะครับซึ่งเราก็ให้ความสำคัญนะครับกับผู้สูงอายุทุกๆท่านนะครับนอกจากการที่เราให้เงินค่าอาหารกลางวันแล้วนะครับเรายังมี พาผู้สูงอายุไปทัศนศึกษาในสถานที่ต่างๆนะครับแล้วก็มีการ ให้ อาชีพนะครับคือการสอนทำอาชีพให้กับผู้สูงอายุด้วยนะครับท่าเรือแหลมฉบังเรานอกจากให้ความสำคัญกับผู้สูงอายุแล้วนะครับเราก็ยังให้ความสำคัญกับนักเรียนเป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับเรามีทุนการศึกษาให้นักเรียนทั้งระดับมัธยมและระดับประถมนะครับดำเนินการมาหลายปีปีหนึ่งก็เป็นเงินหลายล้านนะครับรวมทั้งมีทุนให้กับนักเรียนในระดับ อุดมศึกษาคือระดับปริญญาตรีด้วยนะครับแล้วเรายังจ้างสอนภาษาอังกฤษนะครับคือจ้างครูภาษาอังกฤษมาสอนหนังสือให้กับนักเรียนนะครับนอกจากนั้น เราก็ยังให้การสนับสนุนในเรื่องต่างๆตามที่ร้องขอมาอีกนะครับสุดท้ายนี้ผมก็ขอให้ผู้สูงอายุสนุกกับกิจกรรมนะครับ ที่ที่โรงเรียนผู้สูงอายุสอนนะครับขอให้เป็นผู้สูงอายุที่มีสุขภาพแข็งแรงนะครับทรงคุณค่านะครับเป็นแบบอย่างที่ดีนะครับให้กับชนรุ่นหลังๆต่อไปครับ
ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทางท่าเรือนครแหลมฉบังนะฮะที่ท่านได้ดูแลพวกเราทั้งหมดห้าชุมชนด้วยกันเนี่ยที่มีโรงเรียนผู้สูงอายุท่านได้มอบค่าอาหารกลางวันให้กับโรงเรียนผู้สูงอายุทั้งห้า ห้าชุมชนด้วยกันส่วนชุมชนบ้านไร่หนึ่งของเราอ่ะเป็นปีที่เก้าแล้วฮะที่ได้รับเงินตอบแทนค่าอาหารกลางวันจากท่าเรือก็รู้สึก ขอบคุณทางท่าเรือมากครับที่ดูแลพวกเราโดยดีตลอดมาครับหวังว่าปีต่อๆไปคงได้รับความสนับสนุนจากท่าเรืออย่างนี้อีกต่อไปครับขอบพระคุณมากครับขอบคุณครับ
ถ้าเราทำอะไรเพื่อคนอื่น เราจะมองเห็นอะไร ได้เห็นการให้ที่สร้างความหวัง การให้โอกาสคือการเสียสละ ได้เห็นความสุขที่เพิ่มมากขึ้น เราเชื่อว่าทุกความสุขคือการได้รับโอกาสที่ดี ท่าเรือแหลมฉบัง เรามุ่งมั่นเชื่อมต่อทุกโอกาส
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
เมื่อวันที่ สิบเจ็ด กันยายนที่ผ่านมาร้อยตำรวจเอกนิยุทธยศสมบัติ รองสารวัตรสอบสวนสภ.ตาคลี อำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์ได้รับแจ้งเกิดเหตุเพลิงไหม้บ้านพักอาศัยในพื้นที่หมู่ที่ ยี่สิบ บ้านโพงาม ตำบลตาคลี อำเภอตาคลี จังหวัดนครสวรรค์ เจ้าหน้าที่ดับเพลิงจากอบต.ตาคลีและเจ้าหน้าที่ดับเพลิงจากเทศบาลเมืองตาคลีได้เข้าสนับสนุนระงับเหตุ โดยเมื่อเจ้าหน้าที่ไปถึงที่เกิดเหตุซึ่งเป็นบ้านพักอาศัยชั้นเดียวเจ้าหน้าที่ได้เร่งระดมฉีดน้ำไม่ให้เพลิงลุกลามแผ่วงกว้างไปยังบ้านข้างเคียงโดยใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีจึงสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้ หลังเข้าตรวจสอบความเสียหายพบว่าบ้านของนายวงศกรภูแสงอายุ ห้าสิบ ปี หลังจากเข้าตรวจสอบความเสียหายพบว่าบ้านของนายวงศกรภูแสงอายุ ห้าสิบแปด ปีที่บ้านเลขที่ หนึ่งสามเก้า หมู่ ยี่สิบ บ้านโพงาม ตำบลตาคลี อำเภอตาคลี ได้รับความเสียหายทั้งหลัง เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ได้ทำการตรวจสอบที่เกิดเหตุอย่างละเอียดเพื่อยืนยันสาเหตุของการเกิดเพลิงไหม้ในครั้งนี้ เมื่อวันที่ สิบห้า กันยายนที่ผ่านมา สภ.วิเชียรบุรี ตำบลท่าโรง อำเภอวิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์ ได้รับแจ้งเหตุว่ามีกลุ่มเด็กชายอายุระหว่าง สิบสามถึงสิบห้า ปี ประมาณ สี่ถึงห้า คน ได้ชักชวนกันมาเล่นน้ำที่บริเวณสันฝายน้ำล้นคลองขุด ในพื้นที่หมู่ที่ สี่ ตำบลท่าโรง อำเภอวิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์ แล้วเกิดเหตุพลัดจมน้ำไปสองราย คือเด็กชายปังปอนและเด็กชายโชค ชาวบ้านจึงได้รีบเข้ามาช่วยเหลือ แต่สามารถช่วยได้เพียงแค่คนเดียวคือเด็กชายปังปอน ส่วนเด็กชายโชค หรือเด็กชายสิทธิโชคจันทหงษ์อายุ สิบสาม ปี ชาวบ้านช่วยไม่ทัน เนื่องจากพลัดตกลงไปบริเวณน้ำแรงช่วงกลางฝาย จากนั้นจึงได้รีบประสานไปยังนักประดาน้ำจากมูลนิธิร่วมกตัญญูวิเชียรบุรี มูลนิธิร่วมกตัญญูอำเภอหนองไผ่ และเจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองวิเชียรบุรี เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง ร่วมกันค้นหาร่าง แต่เนื่องด้วยจุดดังกล่าวกระแสน้ำแรงเชี่ยวกราดทำให้เป็นอุปสรรคต่อการค้นหาจนเป็นเหตุทำให้นักประดาน้ำจำนวนสามรายถูกกระแสน้ำพัดจนหมดแรง โดยช่วยเหลือขึ้นมาได้สองราย ส่วนอีกรายต้านกระแสน้ำไม่ไหวถูกน้ำพัดก่อนจะว่ายเข้าฝั่งและช่วยเหลือขึ้นมาได้อย่างปลอดภัย
ถ้าเราทำอะไรเพื่อคนอื่น เราจะมองเห็นอะไร ได้เห็นการให้ที่สร้างความหวัง การให้โอกาสคือการเสียสละ ได้เห็นความสุขที่เพิ่มมากขึ้น เราเชื่อว่าทุกความสุขคือการได้รับโอกาสที่ดี ท่าเรือแหลมฉบัง เรามุ่งมั่นเชื่อมต่อทุกโอกาส
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
ท่าเรือแหลมฉบังเป็นท่าเรือน้ำลึกท่าหลักที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไทย ให้บริการขนถ่ายสินค้าระหว่างประเทศบนพื้นที่ แปดพันหกร้อย ไร่ มีพัฒนาการอย่างต่อเนื่องด้วยท่าเรือมาตรฐานขั้นที่หนึ่งและขั้นที่สอง โดยเปิดโอกาสให้ภาคเอกชนเข้ามามีส่วนร่วมในการบริหารจัดการด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย มีเรือสินค้าและเรือโดยสารระหว่างประเทศผ่านท่าปีละไม่น้อยกว่ากับความเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมที่เรียกว่าท่าเรือสีเขียวโดยดำเนินโครงการผลิตกระแสไฟฟ้าจากทุ่งกังหันบนเนื้อที่หนึ่งร้อยไร่มาช่วยเสริมระบบพลังงานไฟฟ้ารวมทั้งการใช้เครื่องจักรพลังงานไฟฟ้าเพื่อลดการใช้พลังงานจากเชื้อเพลิง ในด้านความสัมพันธ์กับชุมชนและการจัดการสิ่งแวดล้อมในระดับท้องถิ่นได้มีการจัดกิจกรรมเพื่อสร้างความสัมพันธ์กับชุมชนอย่างต่อเนื่องและร่วมมือกับชุมชนในการอนุรักษ์และพัฒนาป่าชายเลนในบริเวณพื้นที่โดยรอบท่าเรือแหลมฉบังในวันสิ่งแวดล้อมโลกเป็นประจำทุกปี โลกแบบไร้รอยต่อ
หากท้องฟ้าไม่มีแสงดาว หากภูเขาไม่มีต้นไม้ หากอาทิตย์ไม่มีพระจันทร์เคียงข้างกาย โลกใบนี้คงไม่สวยงาม ที่ฟ้านั้นดูสดใสสว่างเพราะฟ้ายังมีดวงดาว อาทิตย์ทรงโปรดสาดแสงพรางพราวค่ำคืนยังมีพระจันทร์ พระราชินีที่อยู่คู่ฟ้า มหาราชาของแผ่นดินไทยพระบารมีที่ควรคู่ใจทอแสงประกายงดงาม คู่กัน เมื่อท้องฟ้ายังมีแสงดาว เมื่อภูเขายังมีต้นไม้ เมื่ออาทิตย์ยังมีพระจันทร์เคียงคู่กาย โลกใบนี้ก็ยังสวยงาม ที่ฟ้านั้นดูสดใสสว่างเพราะฟ้ายังมีดวงดาว อาทิตย์ทรงโปรดสาดแสงพรางพราวค่ำคืนยังมีพระจันทร์ พระราชินีที่อยู่คู่ฟ้า มหาราชาของแผ่นดินไทยพระบารมีที่ควรคู่ใจทอแสงประกายงดงาม ที่ฟ้านั้นดูสดใสสว่างเพราะฟ้ายังมีดวงดาว อาทิตย์ทรงโปรดสาดแสงพรางพราวค่ำคืนยังมีพระจันทร์ พระราชินีที่อยู่คู่ฟ้า มหาราชาของแผ่นดินไทยพระบารมีที่ควรคู่ใจทอแสงประกายงดงาม คู่กัน